สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งกับเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ เรามาดูมุมมองตลาดทองคำกันเช่นเคยนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ราคาที่ผมได้ทำการอัดคลิปไปตอนเช้าก็คือเนี่ยราคาตอนนั้นมันอยู่ใน ช่วงนี้เนี่ยมันยืนยึดทำ low ไว้ได้ ซึ่ง low ตรงนี้มันเป็น low ของหลายๆ time frame เช่น หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ แล้วก็ สิบห้า เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยแบบที่ผมบอกว่าแม้ time frame เล็กพวกรายย่อยเนี่ยที่มันวิ่งเสียทรงหลุด low ลงมาเนี่ยมันเป็นเทรนขาลง แต่แบบที่ผมบอกครับว่า ต่อให้มันเป็นเทรนขาลง แต่ถ้าเราไปเปิดบน time frame ใหญ่ไอ้พวก time frame หนึ่งชั่วโมงอะเนี่ย low ก่อนหน้ามันอยู่นี่เนี่ย ผมเลยบอกว่าการที่มันอยากจะลงเป็นเทรนขาลงเลยให้หนึ่งชั่วโมงหลุด low มาแบบเนี้ย ผมมองว่ายาก บวกกับคือมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ผมเลยบอกว่า ผมว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องค้างดีด แต่มันจะดีดตอนไหนเราก็ต้องไปดูว่า แนวรับที่มันมีนัยยะสำคัญมันอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูคลิป เมื่อวานได้นะครับ แล้วเราก็จะรอการ confirm ด้วยการที่ lower time frame อย่างน้อยมันต้องมีการฟิลเตอร์กรองว่าเฮ้ย มันจะหลุด low ที่มันมีนัยยะสำคัญไหม แล้วมันเริ่มฟอร์มได้ไหม นี่ก็คือการฟอร์ม เนี่ยครับ อ่าเอาใหม่นะ เมื่อกี้ผมวาดผิดเนี่ย ตอนนี้ผมเปิดที่ time frame ห้า นาทีนะครับ เนี่ยปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ย มันมาทำ oversold overbought oversold ตืดๆลากเลื้อยลงมาเนี่ย ไม่หลุด low แล้วเริ่มเลยครับ เริ่มการฟอร์มตัว break high ยก low เนี่ย แบบเนี้ยเรียกว่าการฟอร์ม หรือคุณไม่ต้องมารอจังหวะมัน break high อีกรอบยก low ก็ได้ คุณจะมาจังหวะนี้ก็ได้เนี่ย ตอนมันยก low จังหวะเนี้ยนับหนึ่งเนี่ย คุณก็ลองเสี่ยงดู แล้วก็หาจุดวาง cut cut ตรงนี้หรือ cut ตรงนี้ก็ได้ที่มันมีนัยยะสำคัญ แล้วก็ลุ้นให้มันเปลี่ยนโครงสร้างให้ได้ก็คือการ break high ถ้ามันเบรกได้อ่ะเดี๋ยวไอ้พวก time frame ที่มันใหญ่ที่มันใหญ่กว่าที่มันค้างกันอ่าที่มันลงมา oversold อยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปเอง ด้วย lower time frame ที่มันยก low แบบเนี้ยครับ เนี่ย เนี่ยเราไปดู time frame ที่มันใหญ่กว่าเนี่ย time frame ที่ใหญ่กว่ามันก็วิ่งด้วยโครงสร้างแบบที่ผมเขียนไปเลยเนี่ย เนี่ยครับมันคือความสำคัญของ การที่เราเปิดหลาย ๆ time frame เพื่อ ดูเพื่อเอามาใช้เป็น ภาพรวมว่าตอนเนี้ยราคาแต่ละ time frame มันมีทิศทางการวิ่งยังไงเราจะได้วางแผนในการเทรดได้นะครับผมคราวนี้เรามาดูที่ปัจจุบันกันครับ ปัจจุบันหลังจากที่ราคาได้ทำการ pull back หรือดึงกลับขึ้นมา แต่มันยังไม่สามารถ break high ได้ แต่ key หลักของมันคือ มันทิ้งไส้ไว้แบบเนี้ย แล้วยังมันและมันยังคงเป็นเทรนขาขึ้น คลิปเมื่อวานผมก็เลยบอกว่าถ้ามันปิดเป็นไส้แบบเนี้ย แล้วมันไส้มันยาวแบบเนี้ย แล้วมันยังเป็นเทรนขาขึ้น ผมมองว่ามันมักจะขึ้นมาเก็บไส้ ความหมายขึ้นมาเก็บไส้ก็คือแบบเนี้ยครับ ราคามันจะดึงกลับขึ้นมาหาไอ้โซนแถวที่มีนัยยะอีกครั้งที่มันทิ้งไส้ ยาวๆทิ้งไว้ แบบเนี้ยเรียกว่าการวิ่งขึ้นมาเก็บไส้นะครับ คราวนี้หลังจากที่มันดีดขึ้นมา overbought อีกรอบของ time frame หนึ่งชั่วโมง ปัจจุบัน time frame หนึ่ง ยังเรียกว่ายังไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำ high ใหม่ได้ นะครับ ดังนั้นเราจะมีมุมมองสำหรับแนวต้านสำหรับวันนี้ก็คือเนี่ยสองห้าเก้าเก้าหรือตีเลขกลมๆสองหกแล้วกันสองหกศูนย์ศูนย์ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ตรงนี้ครับสองห้าสี่เจ็ด ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นกรอบ สวิงสำหรับวันนี้มันจะอยู่ที่ราคาช่วงนี้ ส่วนถ้าเราไปดูที่แนวย่อยหรือไอ้พวก time frame ย่อยณตอนเนี้ยเราจะมาดูกันว่า สิบห้า นาทีตอนเนี้ยมันเริ่มวิ่งเป็นยังไง สิบห้า นาทีวิ่งมาอย่างนี้ ตึก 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 นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยพวก time frame รายย่อย มันก็จะมีสวิงหรือวิ่งอยู่ภายในกรอบเล็กๆของมันอีกที ดังนั้นมุมมองสำหรับวันนี้นะครับก็คือ แนวรับย่อยเนี่ยมันจะอยู่ภายในโซนนี้ ถ้า คุณมองว่าคุณอยากจะเล่นไล่ราคาบน time frame เล็กหรือ time frame ย่อย พวก สิบห้า นาที สามสิบ นาที อะไรพวกเนี้ย หากมันย่อมาไม่หลุด low ที่มีนัยยะสำคัญ low ของมันคืออะไรครับ low ของแนวรับย่อยอ่ะแต่ผมขออืมเปลี่ยนสีก่อนเพื่อที่จะได้ อ่ะผมเขียนแบบนี้น่าจะ ง่ายกว่า สิบ สิบห้า สักครู่นะครับ A อ่ะอย่างนี้แล้วกัน อันนี้คือกรอบของหนึ่งชั่วโมง จะได้ไม่งงครับ เนี่ย อ่ะ ก็คือสมมุติถ้า สิบห้า เนี่ย คุณอยากจะไล่ราคาบน time frame สิบห้า รอมันย่อมา หากมันย่อมาไม่หลุด โครงสร้างหรือหลุด low ก่อนหน้าของมันที่ สองห้าหกเก้า เนี่ย คุณพิจารณาการเปิด L กลับขึ้นไปได้ครับผม แบบเนี้ยเรียกว่าการไล่ราคาบน time frame เล็ก แล้วก็ลุ้นให้มันอะไรครับ ยังไม่เสียทรง break high ขึ้นไปต่อ ได้เรื่อยๆ หรือ คุณจะรอให้มันย่อลงมา อีกมุมมองก็คืออะรอให้มันหลุดโครงสร้างของ สิบห้า สมมุตินะครับ ถ้าเกิดมันหลุดมาได้ ผมยังคงมองว่า มันยังไม่ได้เรียกว่าเป็นเทรนขาลงที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ เพราะ ถ้าหากมันอยากจะหลุด low เป็นเทรนขาลงที่ชัดเจนจริงๆ มันควรจะหลุด low ที่ สองห้าสี่เจ็ด ครับ เพราะอะไร เพราะมันคือ low ของ time frame ใหญ่ นึกออกใช่ไหมครับ ดังนั้นแผนถ้าหากอยากจะหามุมมองในการดัก L ผมมองว่าคุณสามารถพิจารณาการดัก L ได้ทั้ง สอง โซน ก็คือ L โซนนี้กับ L โซนนี้ ถ้าหากคุณมอง L โซนนี้ก็คือ คุณอาจจะไล่ราคาบน สิบห้า หรือ สามสิบ นาที แต่สมมุตินะครับมันเกิดโดนกิน cut หรือคุณเกิดอ่ะคุณยังไม่เข้าก็ได้ หรือถ้าคนเข้าอ่ะโดนกิน cut โดนกิน cut เสร็จถ้าหากมันลงมาตรงนี้ได้ต่อ time frame ที่ใหญ่กว่า ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ครับ เรายังคงต้องเชื่อใจเทรนขาขึ้นอยู่ก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่ง low มันอยู่ไหน low มันอยู่นี่หนึ่งชั่วโมงก็อาจจะลงมาแบบนี้ได้อีกรอบปุ๊บแบบนี้ แต่สุดท้ายหากมันยังไม่หลุด low ที่มีนัยยะสำคัญของหนึ่งชั่วโมง มันก็อาจจะแบบ time frame เล็กพวกนี้ก็อาจจะเกิดการฟอร์มตัวกลับได้อีกรอบ ถ้าเกิดมันฟอร์มได้นะครับ ต้องใช้คำว่าถ้าเกิดมันฟอร์มให้เห็นนะ เช่น เริ่มยก low แล้วอ่ะที่เหลือลุ้นให้มัน break high ถ้าเบรกได้มีโอกาสที่จะทำให้หนึ่งชั่วโมง ดึงกลับขึ้นมาอีกรอบ แบบนี้ สุดท้ายแล้วไอ้การที่เสียทรงลงมาของ time frame สิบห้า แต่ยังไม่หลุดหนึ่งชั่วโมง เราก็ยังอะไรครับ ยังรอดอยู่ แต่ถ้าอยู่ๆสิบห้า มันเป็นตัวพาทำหลุด low พรวดมาแบบนี้เลย อันเนี้ยเรียกว่าเสียทรงแล้ว เพราะมันจะทำให้ time frame หนึ่งชั่วโมงเป็นแบบนี้ครับ ลงมาหลุด low เสียทรง มันก็จะเป็นการเสียทรงภาพของการเทรดแบบพวกสาย day trade นะครับผม ถ้าเกิดถ้าหลุด low ที่ สองห้าสี่เจ็ด นะ ประมาณนี้ ส่วนราคาแนวรับนะครับผม ถ้าผมมองตอนนี้ อ่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ปึ๊บ แนวรับที่น่าสนใจนะครับผม ผมมองว่า ถ้าจะให้สวยจริงๆ โดยมุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมมองว่ามัน คือผมอยากให้มันลงมาลึกๆ ลงมาลึกๆในที่นี้หมายความว่าย้อนกลับไปก็คือตอนเนี้ยเราจะแบ่งช่วงโซนไว้สองโซน อันนี้คือโซนของกรอบของพวก time frame สิบห้า นาที กับอีกโซนอันนี้คือกรอบใหญ่ของ time frame หนึ่งชั่วโมง ผมเลยมองว่าถ้าเราอยากจะเทรดเป็นโซนแล้วเราแล้วตอนเนี้ยมันเหมือนวิ่งเป็นกรอบ sideway หรือทำกรอบปรับฐานของแต่ละแต่ละ time frame อยู่ ผมเลยอยากให้ถ้าอยากจะเทรดบน สิบห้า การไล่ราคาตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการไล่บนปลาย ภายในกรอบปรับฐาน ซึ่งมันมีโอกาสที่จะโดนตบกลับลงมาได้ เพราะเหมือนมันถูกสวิงอยู่ภายในกรอบปรับฐาน การเทรดในกรอบปรับฐานที่ค่อนข้างที่จะ play safe มากที่สุดก็คือการเทรดที่ใกล้ตูด หรือการเทรดที่ ข้างบนยอด มันเหมือนจะเหมือนเป็นแนวแบบไว้เด้งสวิงดึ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 งแบบเนี้ยครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยบอก ถ้าเข้าไล่ราคาตอนเนี้ย ถ้าถามผมนะ ผมไม่กล้าไล่ เพราะว่ามันไม่สวยอะแต่ว่าถ้ามันเริ่มลงมาลึกๆ แบบเนี้ยอ่ะผมจะเริ่มกล้าละ ผมแบบอ่ะลองแย่ๆดูว่าเผื่อมันใช่ เผื่อมันไปต่อเนี่ย ให้สวยที่สุดผมอยากให้มันลงมา โซนลึกๆ ล่างๆเลย ยิ่งล่างแถวๆเนี้ยยิ่งชอบเลย เพราะว่าจุดคัดผมมันจะแคบ แล้วมันก็จะยิ่งมีนัยยะสำคัญที่มากขึ้น ประมาณนี้ครับผมอาจจะผมขอ refine โซนให้มันชัวร์ๆอีกทีนึงอืมถ้าขอไปสักครู่นะครับ อ่ะ ขอมองอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้ ถ้าอันนี้จริงๆผมจริงๆอยากให้ลงมาถึงนี่เลย แต่ผมดูแล้ว มันกว้างไปไหมแปดจุด ผมอยากจะรีดให้มันเล็กหน่อย เวลาเล่นจะได้ อืม เอา งั้น ประมาณนี้ก่อนละกัน คีย์หลักสำคัญก็คือห้ามหลุด สองห้าหกเก้า ส่วนอีกมุมมองก็คือถ้าเกิดอยู่ๆมันหลุดมาได้ละกัน ถ้าเกิดมันหลุดมาได้ ผมจะขออ้างอิงในเรื่องของการที่ราคามันมีการมีไส้ ถ้ามีไส้อ่ะผมมองว่าแถวๆนี้ปึ๊บ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวนะครับ ให้แถวนี้ก็แถวนี้ แถวนี้ผมให้เป็นโซนเดียวกันไปเลยแล้วกัน อืม ประมาณนี้ครับ แนวรับสำหรับวันนี้ก็คือเนี่ย จุดเนี้ยเป็นจุดพิจารณาการ L ได้ครับ รออย่างน้อย lower time frame เกิดการ confirm ก่อนนะ ถ้าคุณจะเล่นสายรอการ confirm ส่วนชนปุ๊บเข้าปั๊บ อันนี้เรียกว่า aggressive คุณสามารถเข้าได้เช่นกันแต่บริหารหน้าตักของคุณดีๆนะครับผม ถ้าคุณรู้แล้วมันมีสี่โซนสมมุตินะ คุณอยากจะ aggressive ทั้งสี่โซนเลย สมมุติโซนแรกเข้าไม่ใช่ โซนนี้เข้าไม่ใช่ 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 ผมมองว่าการเล่นแบบเนี้ยเริ่มเล่นด้วยอารมณ์ ห้ามทำ แต่ถ้าคุณมีแผนว่า เออ เดี๋ยวโซนหนึ่งนะ โซนสองนะ เดี๋ยวฉันจะรอการฟอร์ม แต่ถ้ามาโซนสามโซนสี่เมื่อเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวฉันจะเล่น aggressive เล่นแบบนี้ได้ เพราะมันอยู่ใน trade setup ของเรา มันอยู่ในแผนของเราแล้ว ประมาณนี้นะครับผมส่วน ถ้าหากราคาขึ้นไปได้เอายืนพื้นก่อนละกันถ้ายืนพื้นได้ผมมองว่า คีย์หลักสำคัญก็คือ แถวสองหกศูนย์ศูนย์นี่แหละต้องเบรกให้ได้ ส่วนถ้ามันเบรกได้แล้วเนี่ยมันจะไปเป้าถัดไปตรงไหนนะครับเรามาดูกันนะครับผมก็ที่ผมทำการหาไว้มันก็จะมีประมาณแถวๆตรงนี้ นี่ แล้วก็แถวๆตรงนี้นะครับ อ่าผมลืมขอไปไล่เช็คอีกสักรอบหนึ่งสิ อ่ะโอเคครับผมก็แนวต้านประมาณนี้ละกันจริงๆขึ้นมาได้ถึงนี่เลยเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ก็มีก็มีโอกาสแต่ผมมองว่ามันคงไม่ใช่แบบ ภายในม้วนเดียวหรอกคือถ้ามันขึ้นมาได้มันอาจจะ ค่อยๆเริ่มฟอร์มตัว ใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรแบบนั้นดังนั้นเราดูเป็น step step ไปก่อน ก็คือ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเริ่มเบรกได้เรามาโฟกัสทีละต้านก่อนละกันถ้าคนมีสมมุตินะครับถ้าคุณเล่นสาย L ขึ้นมาไม่ว่าวันเนี้ยมันจะ L ขึ้นมาได้ถึงแนวรับไหน แล้วมันเกิดขึ้นมาได้เราก็ต้องพิจารณาการแบ่งปิดก่อนก็ได้หรือคุณจะแบ่งปิด ตั้งแต่ไอตอนที่มันเจอแนวต้านแถวๆ สองพันหกร้อย ก่อนก็ได้เช่นกัน ไม่ไม่มีการผิดหรือถูกหรือการขายหมูถ้าเราสบายใจในการขาย มันก็สิทธิ์ของเราครับเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ งั้นกันนี้ก็คือมุมมองสำหรับ เป้าถัดไปแล้วกันนะครับถ้ามันขึ้นได้อ่ะงั้นตรงนี้ผมจะมองให้ว่า เป็นต้านสำคัญแล้วกันคือต้านเดิม เปลี่ยนเป็นกล่องสีแดงแล้วกัน ครับอ่ะลบปุ๊บ จะได้สะอาดตา ส่วนมุมมองถ้า ถ้าเกิดว่ามันเสียทรง time frame หนึ่งชั่วโมงลงมา ผมมองว่า คือมันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นแหละแต่ว่าถ้าสายแบบ day trade อ่ะมันจะไม่ค่อยสวยแล้วไงเพราะว่า มุมมองมันจะเริ่มขัดแย้งละ time frame หนึ่ง เอช มันจะเริ่มกลายเป็นขาลงละแม้ time frame สี่ ไอ้ สี่ เอช เนี่ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นแต่ผมมองว่า มันเริ่มจะขัดแย้งกันละถึงเวลานั้นอ่ะถ้าเกิดมันหลุดโลลงมาได้บนเสียโครงสร้างที่ หนึ่ง เอช ตรงนี้ มันอาจจะมีการอย่างน้อยอดีตสู้ หนึ่ง เอช จริงแต่มันอาจจะเป็นการดีดสู้เพื่อลงต่อหรือเปล่า อันเนี้ยเราก็ต้องค่อยไปว่าหน้างานกันอีกทีนะครับผม อันนี้ก็คือมุมมองสำหรับวันที่ ยี่สิบ กันยานะครับผม มุมมองวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเทรดกันด้วย ความรอบคอบความระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันไหนๆควรมีแผนมีจุด เอส แอล ที่ชัดเจนเสมอและอย่าไป all in นะครับผม ขอบคุณครับ